ยกกระชับเอยกระชับรูขุมขนเอยแล้วที่สำคัญอะเหมือนเด็กลงอีกครั้งอะไรแบบนี้เติมเต็มฟิลเลอร์แล้วแบบรู้สึกไม่ค่อยจึ้งเป็นรอยเข็มอย่างเห็นได้ชัด อ่ะทุกคนเปิดคลิปนะคะที่บ้านกันเลยนะคะวันนี้ก็กำลังรอรถแท็กซี่อยู่นะคะเพราะว่าจะไปทำสวยค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะไปกันที่ L Clinic Beauty Center นะคะแถวประมาณลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนั่นเองนะคะวันนี้ฟ้าจะไปทำ Morpheus แปด นะคะก็คือยกกระชับหน้านะคะอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าฟ้าไม่สามารถฉีดโบท็อกซ์กรามได้นะคะไม่เคยฉีดเอ้ยเคยฉีดแต่ออกมาแบบหน้าเบี้ยวอะเวลายิ้มแล้วเบี้ยวอะไรเงี้ยเราก็เลยจะต้องยกกระชับหน้านะคะให้มันมีความแบบอ่ะตึงไม่หย่อนคล้อยแบบนี้นะคะซึ่งตัวเนี้ยที่ฟ้าแบบศึกษาหาข้อมูลมานะคะคือเขาจะช่วยยกกระชับหน้านะคะได้มากกว่าพวกไฮฟูอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรารอแท็กซี่เราก็ไปกันเลยแล้วก็ขอแบบไป consult กับคุณหมอก่อนแล้วก็จะมาบอกอีกทีว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้นะคะก็ให้ดูหน้าไว้ก่อนเลย สรุปแล้วนะคะเครื่อง Morpheus แปด เนี่ยก็คือสามารถแบบว่าทำให้หน้าเราดีขึ้นหลายจุดมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาจะช่วยแบบว่ายกกระชับหน้าสลายไขมันแล้วก็ยกกระชับขึ้นไปด้วยนะคะแล้วก็กระชับรูขุมขนนะคะช่วยทำให้แบบกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินในผิวของเรานะคะทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความเหมือนแบบเหมือนเด็กลงอีกครั้งอะไรแบบนี้แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวหรือว่ารูขุมขนหลุมสิวอะไรต่างๆนะคะก็สามารถช่วยได้ด้วยนะคะที่สำคัญหลังทำครบหนึ่งเดือนนะคะก็คือจะเห็นผลชัดเจนมากในเรื่องของแบบยกกระชับเอยกระชับรูขุมขนเอยแล้วที่สำคัญน่ะหน้าของเราจะเรียบเนียนแล้วก็ขาวกระจ่างใสเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะที่ฟ้าเลือกที่ L Clinic Beauty Center นะคะเพราะว่าคุณหมอออนเลยค่ะเพราะคุณหมอออนนะคะก็จะมีเทคนิคเล็กๆหลายอย่างนะคะเพื่อทำให้เครื่องเนี่ยมันเหมือนมีประสิทธิภาพมากขึ้นหมอออนนะจะยิงเป็นสองโหมดนะคะก็คือการสลายไขมันคนที่มีแก้มมีเหนียงแก้มห้อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาจะสลายไขมันก่อนแล้วก็ยิงอีกโหมดหนึ่งนะคะก็คือการกระตุ้นคอลลาเจนซึ่งหัวเข็มของเขานะคะหัวเข็มของเครื่อง Morpheus เนี่ยเป็นทองคำด้วยทุกคนเดี๋ยวต้องลองทำก่อนแล้วจะมาบอกหลังทำอีกหนึ่งทีว่าแบบทำแล้วเป็นยังไงแล้วก็ รู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะแต่ฟ้าก็ยังเชื่อนะว่าแบบเวลาที่เออเราทำแล้วมันรู้สึกมันเจ็บนิดๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้มีประสิทธิภาพนะไม่รู้คิดเองหรือเปล่าก็ประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวเราเจอคุณหมอกันค่ะ ทุกคนเริ่มเข้ามาแล้วนะคะก็คือเราจะมาคลีนหน้ากันก่อนนะคะบอกเลยว่าต้องคลีนหน้านะเพราะว่าไม่งั้นอาจจะแบบติดเชื้อได้ แปะยาชาเสร็จแล้วนะคะ ก็ทั้งหน้าแล้วก็คอเลย เพราะว่าเราจะทำทั้งหน้าแล้วก็ลามมาคอด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยากจะเด็กนะคะ เราก็ต้องเด็กทั้งตัวถูกปะ เพราะว่าบางทีอะฟ้าเห็นบางคนหน้าเด็กแต่คอเหี่ยวเนี่ย มันก็จะดูเอจขึ้นนะคะ อันนี้นะคะก็ทำเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ ก็คือข้างนี้จะเห็นว่าแบบเออมันยกขึ้นจริงนะคะ ก็รอฟื้นตัวนิดนึงแล้วก็เห็นผลเต็มที่นะคะ ก็คือหนึ่งเดือนค่ะ
เขาเรียกว่า sterile mask ตัวเดียวเลยนะคะ ที่ของเกาหลีที่สามารถลงในผิวเปิดแบบที่เป็นแผลได้ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเล่านิดนึงก็คือคุณหมอทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการมาร์กหน้าประคบเย็นนะคะ แล้วก็พักหน้านิดนึง เพราะว่ามันจะค่อนข้างแสบๆร้อนๆนิดนึงนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เลยมันจะมีเอ่อเหมือนรอยเข็มนะคะ แล้วก็แดงๆ แล้วก็ที่คอด้วย ที่คอเนี่ยจะเห็นชัดนิดนึงนะคะ คุณหมอบอกว่าที่คอเนี่ยจะหายช้ากว่าที่หน้านะคะ ที่หน้าก็ประมาณ สองถึงสาม วัน แต่ว่าที่คอจะประมาณสองอาทิตย์นะคะ แต่คือเหมือนมันจะหายแดงเนาะ แต่ว่าเวลาจับจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีความรู้สึกว่าเออเป็นสะเก็ดหรือว่ามีความไม่เรียบเนียนอะไรเงี้ย พอหลังจากนั้นถ้าเกิดเอาแบบสวยเต็มที่เลยก็คือหนึ่งเดือนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวฟ้ามาอัปเดตพรุ่งนี้ให้ดูนะคะอ่ะทุกคนอันนี้นะคะ อัปเดตเนาะวันที่สองนะคะ คือวันแรกอะคือตื่นเช้ามาแล้วก็เป็นวันแรกนะคะ คือขอบตาคล้ำมาก เพราะว่าล้างเครื่องสำอางไม่หมดไม่กล้าใช้น้ำล้างอะเนาะ ให้ดูนะคะ หน้าใกล้ๆ มันก็จะมีความแบบ เป็นรอยเข็มอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าที่ชัดที่สุดคือคอ ทุกคนคือคอทิ้งรอยไว้ค่อนข้างเยอะ ดูได้ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็อย่าเพิ่งล้างหน้านะคะ เพราะว่าต้องครบแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อน คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีน้ำเกลือนะคะ ให้ล้างหน้าด้วยน้ำเกลือ แล้วก็ทาแบบเหมือนเป็นเจลมาให้อะค่ะ ดูได้ว่าแบบตายังล้างไม่สะอาดเลยทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่ค่ะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็หนึ่งเดือนแล้วนะคะ หลังจากที่ทำ Morpheus แปด ไปให้ทุกคนดูว่าแบบ อืม คือหน้าสดเลยนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าเลยเลย คือรู้สึกว่าหน้ายกกระชับขึ้นมากๆแล้วคือรูขุมขนตรงหน้าแก้มนะคะ ก็คือน้อยลงมากๆเลย ถือว่าแบบปังเวอร์นะคะ รู้สึกชอบมากๆเลยนะคะ ดูดิ หน้าเรียวขึ้นมาก ยิ่งพอแต่งหน้านะ รู้เลยว่าแบบ เออหน้ามันจึ้งมันแต่งหน้าง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณ L Clinic ด้วยนะคะ เพราะว่า หน้าดิฉันเล็กเหมือนยุงแล้วค่ะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะถ้าเกิดใครแบบรู้สึกว่าเอออยากยกกระชับหน้าด้วยสลายไขมันด้วยแล้วก็กระชับรูขุมขนด้วยคือทำครบจบอ่ะก็ลองสอบถามที่ L Clinic นะคะในเรื่องของการทำ Morpheus แปด นะคะประมาณนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย